สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ ระหว่างนนทิยาแม่น้องนาดา กับยายอิดนะครับยายอิดก็มีน้องสาว ฝันเห็นเลขลอยมา เพิ่นไปขึ้นบ้านใหม่ สองตัวสีแดงเลยนะครับเมื่อวันที่16ตุลาคม67นะครับ เพิ่นเห็นลอยมาตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เปลี่ยนกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเกิดนุ่นที่ยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และ ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิเห็นตัวใดลอยมาแดงๆก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
FC ไปตามแนวทางของน้องพี่อีทนะคะพี่อีทเพิ่นบอกว่าน้องเพิ่นขึ้นบ้านใหม่นะคะ ฝันว่าเลขลอยมาตัวสีแดงเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ดีตลอด เขาเจ้าถือเกือบทุกงวดไหม
บ้านหลังนี้
อยู่หนองนอก
บ้าน จ้าเพิ่นเฮ็ดจักเดือนพี่อีทแล้ว
8
8 เดือนแล้ว
8 เดือน
สร้างมาเฮ็ดบ้านอยู่หันถึกสุงวด
ถือเกือบให้ว่าเกือบทุกงวด
ถึกสองตัวหรือสามตัว
สามตัวก็ถือสองตัวก็ถือเพราะว่ายามมื้อคืนเพิ่นนอนเพิ่นสินอนอยู่หลังๆทางติดป่าพุ่นเนาะทางติดป่ามันพุ่นเพิ่นสิเฮ็ด
ปลูกปลามันเนาะจ้ะ
เออ บัดนี้เพิ่นก็ ไหว้แล้วนะเจ้าที่เจ้าทางก็มาบอกสิแหม
จ้า
มาบอก ไปยามใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือกวันนี้เพิ่นก็ถือกว่าซั่น
เพิ่นบอกเป็นโตเป็นบ่
บอกเป็นโตเลย บัดนี้ สิแม่นใหญ่เพิ่นหนีไปจังใดบ่เลบ่ค่อยฝันไปนอนก็เลยแต่ว่าน้องสาวฝันเห็นเลขลอยมาแดงจึ้งคืงอยู่มันเพิ่นออกเล่า
จ้ะ
งวดนี้บอกพี่
แม่นงวดนี้ล่ะ
น้องสาว
แต่ว่าน้องสาวเป็นคนบ่เล่นเลข เขาบ่เล่นเลขเล่นเบอร์
คนบ่เล่นแล้วมันสิมักมา
คนบ่เล่นน่ะละมักสิมักกันแม่น
ฝันว่าอีแต่อีข้างฝันว่า เห็นโตเลขลอยมาแดงจึงๆอยู่84ว่าซั่นว่า
เพิ่นฝันแต่มื้อใดนี่
ฝันว่างต้นๆงวดนี่ล่ะ
ฝันแต่ต้องงวดเลย
แม่นแต่ว่ามันก็ไปออก
เพิ่น
เจ้าก็บ่ได้ยอดล่าวสิหยัง
เล่า บ่ได้เล่นเลขเล่าเล่นแต่เลขไทย
ก็แล้วเห็น
น้องสาวพี่อีทนี่
แต่ว่าบ้านเลขที่มันน่ะ16
มีเลขจักโตบ้านเลขที่
116
116เลขบ้าน 116หมู่หยังหมู่พี่
แม่น หมู่หยังล่ะบ้านอันนี้บ่จักเด้
อ๋อเลขบ้าน116
เพราะว่าหัวก็ไปอั่นหัวก็อันนี้เลยบ่อยู่บ่รู้ว่าหมู่หยัง บ้านนี้หยังกับบ้านพนมทองมันขึ้น
บ้านพนมทอง
บ้านพนมทอง
พนมทอง จ้ามันขึ้นพนมทอง
น้องสาวพี่อีทนี่เป็นคนบ่มักเลข
บ่ซื้อจักเที่ย
คือข่อยได้แต่
เป็นคนบ่เล่นเลขบ่เล่นการพนันเหล้ายาบ่กิน
เรา เรากับเพิ่นก็บ่เคยฝันเกี่ยวกับเลขแม่นบ่
บ่
แต่ว่าขึ้นบ้านหลังใหม่นี่หัวตาฝัน
มันก็ฝันนี่ล่ะ
84หางเดียว
ทางเดียวบ้านเลขที่116
สร้างเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านหลังนี้8 เดือนเพิ่นถือแทบทุกงวด
แม่น
ถือทั้ง3โต2โตบ่
แม่นเพิ่นถือตลอดเลย
โอ้ยเพิ่นคือสิบ่อยากย้ายเนาะสร้างเนาะ
แม่นเพราะแต่ว่ามันสิเป็นแบบว่าแผนกนี้เฮ็ดอันนี้แล้วก็ซุมนี้มาเปลี่ยนกันมาจังซี่แหมเป็นแผนกแผนก
โอ้เป็นแผนก พอบ้านราคา2-3 ล้านมันก็ต้องซ่อมได้แล้วเนาะ
จะรับเหมา
แผ นกปูกระเบื้องแผนกตีฝ้าแผนกเดินสายไฟ
แม่นคนละแผนก
เขาจะเอาเป็นบริษัทเหมือนกันนะ
เฮ็ดโครงคนละแผนก
เป็นบริษัทนะ เพิ่นถือตลอดแล้วเพิ่นเรียกว่าอันบางเนียนภูมิดีเด้ว่าซั่น
อืม
ข่อยมาเฮ็ดงานอยู่นี่ข่อยถือหวยเกือบทุกงวดเพิ่นซื้องวดละหมื่นกว่าหมื่นกว่าเพิ่น
อืม
อ่า
ซื้อ แต่ก็ได้
อ้าว
แต่เราก็ถือเกือบทุกงวด ก็สิมีเว้นอยู่ประมาณงวดหนึ่งนี่ล่ะเราบ่ถือเราอยู่หันไป
ถามเพิ่นบ่
บ่ถึง8 เดือนดอก
ถามเพิ่นบ่ว่าได้จังใดก็มีแต่ฝันว่ามีคนมาบอกจังใด
มีแต่ว่าภูมิเจ้าที่เรามาบอก
อ้าว
เพิ่นว่าเจ้าที่แห้งว่าซั่นว่างั้น
มาบอกเป็นโตเลยบ่
เออ
อืม
แต่ว่าข่อยไปนอนข่อยก็บ่ฝันจังซี่ฝันอยู่แต่จื้อบ่ได้
ไม่ค่อยจำได้แต่ว่างวดก่อนแต่ขึ้นบ้านใหม่ๆเนาะ
อืม
คืนแรกปู่ไปนอนปู่ฟันเห็นตัวแดงจึ้งคืงอยู่
889 มันเลยมาออกเล่าแล้วล่ะ
89 บอกมันบอกเรา
อื ม
เขียนใส่มือให้ว่าซั่นเขียนใส่มือให้ตัวแดงจึงครึ่ง89มันเลยมาออกเล่า
อืม บัดพี่อีทไปนอนตั้งหลายมื้อบ่ฝัน
บ่ฝันจัก
มีแต่น้องสาวฝันนี่คือเราเป็นเจ้าของบ้าน
เที่ย แม่น
บ้านหลังนี้ว่าแม่นราคา3 ล้านกว่าพุ่นบ่มันว่าพี่อีทถึงบ่
แม่นประมาณ3 ล้านจ้ะ
อืมว่าเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่นไปนอนบ้านน้องสาวเพิ่น
เพิ่นบ่เฮ็ดกำแพงบ่ยัง
เจ้าของบ้านเป็นผู้ฝัน
เพิ่นบ่เฮ็ดกำแพงบ่
เอาถมดินบ่ทันแล้ว
884นี่ลอยมาเลยแม่นบ่
แม่นแดงจึงครึ่งเลย
อืม
ว่า ข้างฝันว่าซั่น
จ้า
มันก็นอนอยู่ในห้องมันทางคน
เลขบ้าน 116
มันก็บ่คือมันคนบ่เล่นเลขเล่นหยังเนาะ
มันก็ พอรุ่นอยู่เลย เด็กแค่ห้างเดียวพี่น้อง
มัน เพื่อมันมาอั่นมันก็ออกได้หลายรางวัลเนาะบางคนซื้อเลขสองตัวก็ไปถือหกตัวก็มี
แม่น
มันสิมักสิ ให้คนที่บ่มักเลขฝันน่ะนะผู้มักเลขบ่ฝันเด้
บ่ฝันดอกจะพยายามยังมื้อคืนก็พยายามไหว้ก็ขอว่ามาเข้าฝันแหน่มาบอกแหน่อั่น ก็บ่มาจักเที่ยผู้มักเลขแหมแต่ว่าน้อ้งสาวแต่ฝันว่าลอยมา
โอ เพิ่น รอถมทีกันถึงเฮ็ดกำแพง
ผม ก็เขาเจ้าก็มารับมาไว้แล้วล่ะแต่ว่าเขาเจ้าเอาดินบ่ได้เขาเจ้าค่าเฮ็ดนาอยู่
อืมงานอยู่มันคาน
ถมที่แล้วจังสิเฮ็ดกำแพง ตอนนี้รอแต่ถมที่
จำได้ครับเนาะเลขลอยมาตัวแดงครึ่งเลย
แต่ตัวเดียวนึงเนาะ
อืม
ฝันเห็น มันขึ้นเว้นขึ้นเว้นขึ้นเว้นแล้วเวลามันนอนมันก็นอนหลับสนิทจังซี่แหม
คนมันเมื่อยเนาะ
เหนื่อยเนาะ
แม่นมันเมื่อย
แล้วเป็นพยาบาลหรือเป็นหมอป่ะ
พยาบาล
พยาบาลเขากาเขาเว้นอยู่อำเภอห้วยเม็กเฮานี่บ่
แม่น
อ๋อ
เมื่อคืนนี่ก็ว่าเลิกงานมาแล้ววันนี้เขาโทรตามอีก refer เขาขอนแก่นคนเป็นโรคหัวใจ
แม่
ก็ได้ฟ้าวออกไป จะว่าเขามา9 โมงเนี่ยมันยังไม่ทันได้เลิกงานมาอยู่นะ
เป็นหมอเป็นพยาบาลนี่ก็เวลาพักผ่อนบ่มีเนาะ
เฮ็ดงานคักอีหลี แม่น
อืม
ผ่าตัดผ่าหยังสิมันก็ต้องเป็นดมยาสลบบ่มันเป็นวิสัญญี
อืม
เป็นคนเดียวในโรงพยาบาลเนาะวิสัญญี
อืม
คันผ่าตัดมันก็ต้องไปดมยาสลบจังซี่นะ
เดี๋ยวมือได้ว่างๆเขาก็จะไปให้เราเบิ่งกันจับเบิ่งของคอยอยู่จับเบิ่งขาคอยอยู่
เออมันบ่แม่นอันนี้เนาะมัน
จังว่า เอาคนเราเผื่อเขาเจ้าจับเบิ่งเขาเจ้าเป็นนั่นนี่เผื่อ
บ่แม่นหมอเนาะมันสิรู้จัก
เอา ไม่
มันเป็นพยาบาล
มันก็เห็นหลายคนหลายโลกมันบ่ในสายตาผ่านนะ
พยาบาลซอยจับเครื่องไม้เครื่องมือซอยทำเหมือนผ่าตัดซอยหมอใหญ่แม่นบ่
ผ่าตัดมันสิเป็นคนดมยาสลบเป็นคนโปะยาสลบนะ
บ่
จ้ะ
อ๋อว่ามันดมยาเป็นคนโปะ
โปะยา
โอ้ยาสลบ
ยา
แม่น
ค่ะดมยาสลบนี่เพื่อเพิ่นได้สลบเองผู้ผ่านี่บ่แม่นผู้คนไข้บ่แม่นนี่
แม่น
ว่าไม่ได้ดิว่าไม่ได้สิเนี่ย
เพิ่นที่สลบเองเจ้าเว้าผิดเด้อนี่
เป็นวิสัญญีพร้อมนะมันก็เลยอั่นยากขนาดเลิกงานมาแล้วเขาโทรตามมันยังได้
อ๋อเนาะ
ยังออกไปอีกอ๋อ
ออกไปอะ
อันยาสลบนี่บางครั้งเพิ่นปล่อยน้ำเกลือบ่แม่นบ่เท่าที่รู้ๆบางครั้ง
บ่รู้คือกัน
เพราะเพิ่นให้ทางน้ำเกลือมันไปเลยเด้เพิ่นบ่ได้เอามาโปะอันนี้เฮาเด้บางครั้ง
บ่รู้คือกันเขาเฮ็ดจั่งใด
บ่เคยผ่าก็บ่รู้กันแล้วไปกันได้
เคยพาอยู่ตอนนั้นโอ้เคยเฮ็ดหมันน่ะนะ
อ๋อคำว่าอันพาหน่อยมันจะบ่ปานใดดอกกับพาหน่อย
เพิ่นสีใส่นี่แหมเพิ่นสีใส่กระปุกน้ำเกลือน่ะ
อันนั้นบ่รู้บ่ได้บ่เคยถามมันจักเที่ย
หนูเคยโดนอันนี้อยู่
ว่า ไปทำหมันเขาก็ฉีดเด้
ฉีดยาสลบ
ฉีดใส่สายยาย
ที่แขนนี่
ของข้อยก็บ่รู้ดอกตอนนั้นข้อย
บ่รู้ว่าเพิ่นฉีดใส่แขนหรือฉีดใส่น้ำเกลือล่ะ
ออกลูก
แต่ว่าที่โน่น
สลบไปเลย
น้ำเกลือที่ยังกับแม่ดาเขาแค่เขานี่แหละ
โน่ อืม
ผู้นั้นจะว่า
หลายแบบ
มีหลายแบบ
มันสิมีหลายแบบเขาก็สิเบิ่งว่า
ไข่สิรับจังไดได้
คนนี้แข็งแรงบ่เขาก็สิแล้วแต่
อันนี้โซ่กันเด้อพี่น้องบอกว่ามันบ่มีผู้ใดเป็นหมอกันเลยบ่รู้ว่าจ้ะ
สรุปว่าในคลิปนี้เป็นเลขน้องสาวพี่อีทน้องสาวเพิ่นขึ้นบ้านใหม่พี่อีทเพิ่นจะไปนอนเป็นเพื่อนน้องสาวทุกมื้อเพิ่นว่านอนจังใดก็บ่ฝัน
เลยโซ่กัน
แต่ว่าน้องสาวเพิ่นเป็นเจ้าของบ้านฝัน เลขร้อยมาตัวสีแดงจึงครึ่ง84นะคะ เลขบ้านเพิ่น116นะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ข้างว่าเมื่อจะเข้าฉีด
แต่ว่าของหนูนี่เขาเจ้าผ่าหน่อยเนาะ เจ้าฉีดยามึนดิฉีด
อย่าซ่าอย่าซ่า <laughs> อย่ามึน
เออยาชาเนาะยานี่ฉีดไปเลยยามึนนี่ฉีดที่บอกนี้เลย
อันนี้ก็ ทำหมันเนาะ คลอดลูกแล้วก็ทำหมันเลยนะ
อ๋ออันนี้น้องกูมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วบ่รู้จักแล้วเนี่ย
ถ้าหมันเนี่ยเขาข้างท้องอยู่แล้วนะ
อืม
เขากรีดน้อยๆอยู่ใต้สะดือนี่ล่ะกรีดนี่
เออนั่นละ
อืม มันคนละเคสเนาะ
คนละเคส
ตื่นมาโป่งเต็มอยู่เพราะว่ามันเปิดไอ้คลอดลูกใส่ปีใหม่พอดีลูกโป่งลูกหยังห้อยอยู่ในห้องมันนั่นนะ
ในห้องจ้าจ้า
อยู่โรงพยาบาลนะ เลยอัน
สาวฟันนี่
บ่ว่าทันได้ซื้อคิดว่าสิบ่อั้นดอก ตัวนี้
มันก็ว่า4 7 4อันแล้วยาย
มันก็สิ84 บ่อัน
74 มันดังเด้ลงอาจารย์ปริศนาเดี๋ยว74เนาะ อาจารย์ปริศนากับ 74
มันก็ออกได้ทุกตัวนะ
แล้วก็หลายคนอยู่เด้74อาจารย์นั่นกับ74เด้อาจารย์นั่นอ้วนๆไหมซื้อวางใดก่อน
โอ้ยยายออมบอกอยู่เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยเด้อ
กับ 74ให้ตัวเดียว 74
อัน
เพิ่นเคยให้แม่นอยู่
แซมแซมแซม
เอออาจารย์แซมอาจารย์
อ๋ออาจารย์แซม
เดี๋ยว
แซม
อาจารย์แซม
เห็นยาออมบอกฟังอยู่เมื่อวานเนี่ย
อาจารย์แซมกับ74งวดที่แล้วแล้วก็ให้หาเก้าตัวเดียวเด้
เอาให้ 47
แต่ว่าของน้องสาวพี่อีทเนี่ย84เนี่ยสิมาใกล้ๆของเพิ่นเนาะคัน74ออกบ่ได้ก็ออก 84ก็บ่แน่เนาะเลขมันก็มาได้ทุกตัวเข้าได้รุดได้
แม่น สิออก84 พอรวยฟันแม่นก็ให้สิละ84กับ16พอรวยฟันแม่นตรงกันเลยกับอัน
กับไอ้หมอนับข้างเนี่ย
กับของน้องนี่แม่น
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของ น้องสาวยายอิดนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องสาวยายอิดฝันเนี่ยเลขลอยมา ขึ้นบ้านใหม่สองตัวสีแดงงวดวันที่16ตุลาคม67นะครับ เลขลอยมาที่เพิ่นเห็นนี่ก็84ตัวเดียวนะครับสีแดงนะครับ ส่วนเลขบ้านที่เพิ่นขึ้นมันก็116นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ